ด้านหลังเนี่ยเรายื่นขออนุญาตก่อสร้างมันอยู่ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าไอ้บ้านที่มันพังเนี่ยหมายถึงว่า
ตกลงจะสร้างอะไรพี่ตรงนี้
นะ
จะสร้างอะไร
อันนี้จะเป็นดูปลา
อ๋อเป็นที่ดูปลา
ครับที่ดูปลา
สร้างนานยังครับพี่ตรงเนี้ย
กำลังทำนี่
ทำมานานยังครับ
กำลังเพิ่งทำ
อ๋อเพิ่งทำ
ครับ
อ๋อตรงนี้เป็นที่ดูปลาแล้วจะสร้างบ้านด้วยใช่ไหมหรือไง
บ้านอยู่นี่บ้าน
อ๋อบ้านอยู่ตรงนี้
อันนี้ดู
ตรงนี้เป็นลานแบบนั่งดูปลาดูอะไรใช่ไหมฮะ
ครับดูปลา
อ๋อ
เป็นดูที่ดูปลา
เริ่มสร้างแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่
อันนี้ผมก็เพิ่งมาเนี่ย
อ๋อเพิ่งมาเหมือนกัน
ครับผมเพิ่งมาเหมือนกัน ไม่รู้
อ๋อถล่มเมื่อเช้าเจ็บไปกี่คนพี่
มันไม่ใช่ถล่ม
ครับมันยังไงพี่
มันสไลด์
อ๋อมันสไลด์คล้ายๆดินสไลด์ลงไป
มันสไลด์ มันสไลด์มันไม่ใช่ถล่ม
อ๋อครับ
มันไม่ใช่ถล่มมันสไลด์มันเพียงแต่สไลด์เฉย
เป็นการสไลด์ อ๋อครับ
มันไม่ใช่ถล่ม
ครับ
มันก็ไม่กว้างไม่กว้าง
ไม่กว้างมากอะไรมากไม่กว้างไม่ใหญ่แต่ว่าดินข้างใต้มันสไลด์
ไม่ใหญ่ ไม่กว้างไม่ใหญ่ ไอแสดงว่ามันอาจจะสุดแต่เข็มลงเขาลงลึกอยู่นะเข็ม
อ๋อครับ เจ็บประมาณกี่คนพี่
เจ็บ2 คน 3 คนเจ็บไม่มากหรอกเจ็บไม่มากนิดหน่อยถลอกปกเปิกเฉย
ถลอกปกเปิก แล้วที่คนเจ็บเขาไปทำอะไรข้างบน
โอ้เทปูนเสร็จแล้วลงมา
อ๋อครับ
ไอ้รถเขายิงปูนเสร็จแล้วก็ลงพาลงมาเฉยๆลงมา
พอลงปุ๊บก็เปรี้ยลงมาเลยครับ
ใช่ครับ
ต้องจะทำอะไรครับตรงนั้นนะครับ
คือพอดีว่าเรากำลังทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่ชานพักให้อาหารปลาอะไรเงี้ยครับนั่งเล่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับพี่
อ๋อเป็นศาลากลางน้ำ
ใช่ครับ
เนื้อที่ตรงนั้นที่จะพี่จะทำบ้านพักใช่ไหมไม่ได้ทำอย่างอื่นใช่ไหมฮะ
ก็คือทำเป็นเหมือนกับว่าใช่ครับเป็นบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็กะทำเป็นเพิงเลี้ยงปลาให้อาหารปลาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม เวลาเย็นๆมานั่งนั่งเล่นชิวๆอะไรพวกเนี้ยนะ
ใช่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 
และเหตุการณ์มันเกิดยังไงฮะ
ก็คือว่าคือเสามันอาจจะมีอันบางอันที่มันเอียงอะครับพื้นที่เราก็ไม่เยอะประมาณสัก30-40
อ๋อ
ตารางเมตรแค่นั้นเองอะไรเงี้ยครับพี่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ตรงจุดเกิดเหตุใช่ไหมฮะ เห็นที่ผมไม่ดูเห็นยังเทเป็นพื้นอยู่เลย
ใช่ใช่ครับ
ยังไม่ได้ขึ้นโครงสร้างของหลังคาไม่ได้อะไรเลย
ครับก็คือกะจะเป็นแค่ง่ายๆไว้หลังคาก็หลังคาเบาๆอะไรเงี้ยครับพี่แต่ว่าพอดีมันอาจจะเอียงลงมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วมีคนเจ็บกี่คนฮะตอนนั้นที่ได้
ก็มีคนเจ็บนิดหน่อยอยู่สองคนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือเจ็บไม่เยอะเหรอ
เจ็บแบบแค่แผลถลอกอะไรมีแผลโดนบาดนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นการ
ฟกช้ำดำเขียวอะไรเงี้ยครับ
เป็นพอมันทรุดเสร็จปั๊บคนงานอยู่แล้วก็เลยสไลด์ตกลงมาเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นการโดนทับนะ
ไม่มีใครโดนทับครับปลอดภัยดีไม่มีใครขาหักไม่มีใครบาดเจ็บอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อก็คือบาดเจ็บเล็กน้อยแค่นั้นเอง
ไม่เล็กน้อยใช่ครับ